สวัสดีครับวันนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ภูธาราฟ้านะ เวลาก็ใกล้เที่ยงนะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันก่อน จะไปดูว่าเขามีอะไรกินกัน นี่ฮะก็ทยอยกันลงนะ เนี่ย สวัสดีครับโอ้นี่มาถึงแล้วฮะนี่ดูฮะ เรามีอะไรสวัสดีครับนี่ดูฮะมี โอ้ ดูครับมีก๋วยเตี๋ยวรอแล้วเนี่ยนี่ฮะนี่ สวัสดีครับท่านประธาน สวัสดีท่านนี่ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนั้นน้องจ้าจ้า เจ๊หน่องเจ๊ไก่สวัสดีครับมาโอ้โหดูว่ามีอะไรกินบ้างเนี่ย
ยามาทำก๋วยเตี๋ยวให้กินนะ
อ้าวครับ
อร่อยจังเลย
นี่มีส้มตำด้วย
มีก๋วยเตี๋ยวด้วย
โน่นนี่ฮะเนี่ย
บริการ
เอา จัดกันก่อนจัดกันก่อน นี่ฮะคุณยายบอกว่า ทำก๋วยเตี๋ยวทำเองใช่ไหมฮะ
จ้า
ลูกชิ้นก็ทำเองทำเองทุกอย่าง เดี๋ยวไปดูว่า นี่ฮะนี่ มาจากชุมพรนะนี่ทำก๋วยเตี๋ยวโอ้โหดูฮะ ลูกชิ้นก็ทำเองนะดูฮะน่ากินมากนี่ฮะ รับประกันฮะรับประกันนะ นี่ฮะ นี่ฮะดูทีมงานเราเนี่ยกินกันก่อนนะ ก๋วยเตี๋ยวมาจากชุมพรนะฮะนะลูกชิ้นทำเองทุกอย่างนะ สุดยอดเลย มาตรงนี้ส้มตำโอ้โหนี่มีถั่วพูเนี่ย นี่ ฮะ ได้กลิ่นมาแล้วชอบเลยนะโอ้หอมเลย นี่ฮะบรรยากาศแบบนี้เลย นี่ฮะก็มาดูโซนนี้ก็จะเป็นที่นั่งทานอาหารโอ้โหบรรยากาศดีฮะบรรยากาศดีแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักนะนี่ฮะ ที่พัก โน่นนะบรรยากาศแบบนี้เลยนะภูธาราฟ้านะนี่ฮะ บรรยากาศดีมาก ร่มรื่นมากนะ นี่ฮะ นี่มีโอ้โห มี ตีกอล์ฟด้วยนะมีไดกอล์ฟนี่ดูสัญลักษณ์ของธงทหารเรือนะ ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ ฮะ สวัสดีครับพี่น้องโอ้โหนี่ติดตามกันมาตลอด มาเดี๋ยวหาที่วางก่อน นี่ฮะทีมงานมา นั่งทานข้าวกันแล้วนะ นี่ฮะบรรยากาศดีฮะ โอ้โถงเลย นะ และตรงนี้ก็ เป็นจุดที่ลงทะเบียนใช่ไหมเนี่ย เนี่ยฮะ นี่จุดลงทะเบียนนะ สวัสดีเพื่อนโอ้ โอเคโอเคอยู่ดี อ้าว สวัสดีท่าน ฮะ
มาเมื่อคืนแล้ว
โอ้โอเคครับขอบคุณครับ
เสื้อกีฬา
ของผมเอาเส้นหมี่กันแล้วกัน
มีขาวใช่ไหมคะ
เอา มีเหลือง บะหมี่เหลือง
อันนี้ทำไปแล้วค่ะเลือกได้เลยลูก ชิมได้เลยค่ะ
นี่ฮะ สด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 นะ ใส่ไปเลยฮะทุกเนี่ยครับมา
ถาดเดียวไม่รู้เรื่องมันต้องหลายถาด
นี่ฮะนี่ต้อง จัดให้เต็มเต็มฮะนะนี่ฮะ
เอาจุกๆเลยค่ะ
โอ้โหจุกเลย
จุกเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณ
นี่แหละค่ะถ้าใครเคยไปใต้จะกินของครัวคุณสลายนี่แหละ
นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหน่ากินนะ นี่ฮะมีเล้งด้วยนี่ฮะนี่ฮะของน้าเล็กมาเต็มเต็ม
จะหยิบได้ยังไงล่ะมันร้อน
ชิมดูก่อนชิมดูก่อน
เออ
เพิ่มได้นะครับเล้งเพิ่มได้ครับ
ใครจะเอาเลนใครจะเอาเลน
พอแล้ว น้าเล็ก
ใครจะเอาเลนแจ้งได้นะ
น้าเล็ก ขี้เกียจปรุงแค่นี้อร่อยก็พอแล้ว
เส้นเขียว
ชามใหญ่ๆกินด้วยกันนะแซ่บอีหลี มีเล้งด้วย